สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ มาครับวันนี้ผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูนะฮะ พอดีนะฮะมี เอฟ ซี เรา รุ่นใหญ่นะครับจากจังหวัดเชียงใหม่ อ่าพอดีโทรคุยกับผมแล้วก็บอกว่ามีรถสี่ประตูลักษณะสี่ประตูแวนอ่ะสี่ประตูแวนเป็นโฟร์นะฮะอยากจะเอามาเทิร์นรถที่เป็น มีกระบะบรรทุกของได้ไหมผมก็เลยบอกว่าได้ครับมาเลยมาคุยกันนะฮะ วันนี้ผมจะพา ทุกท่านนะฮะ มาพาทุกท่านมาดูคันนี้ครับขับมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะนี่นี่เดี๋ยวถามป๋าก่อนป๋าสวัสดีครับ สวัสดีครับป๋าออกมากี่โมง
ออกมาทุ่ม
ออกมาทุ่มหนึ่ง
ถึง
เออฝน
ทุ่มมาถึง
เพิ่งมาถึงฝนตกมาตลอดทางเลย
ครับ
<laughs> เป็นไงมั่งดูดูคอนเทนต์ดู YouTube ผม ก็สนุกดีเนาะดู YouTube ผมเนาะผมต้องพูดดังๆหน่อยนะเนี่ยสุดยอดแล้วก็พอมาถึงผมแล้วเป็นไงน่าเชื่อถือไหม
ดีนะสุดยอดสุดยอด น่าถือเฮีย
น่าเชื่อถือเนาะ
เฮียพูดดูพูดรู้เรื่อง
เออ พูดรู้เรื่อง <laughs> พิเศษครับไม่ต้องห่วงครับก็คือวันนี้นะฮะป๋าเขาเอาคันนี้นะครับมาเทิร์น
พิเศษ
มาเทิร์นดีแม็กผมคันนั้นเพราะว่าคันนี้มันบรรทุกของไม่ได้ใช่ไหมป๋า
ครับ
เวลาเข้าสวนมันบรรทุกของไม่ได้ ป๋าก็เลยบอกว่าอยากได้รถแคปที่บรรทุกของได้ผมก็เลยเสนอคันนี้เลยครับเจ้า ดีแม็ก เดี๋ยวผมพาดูรถวันนี้ผมตีเทิร์นเรียบร้อยเดี๋ยวป๋าจะขับคันนั้นกลับเชียงใหม่เนาะ
ครับ
โดยที่ขับคันนี้มาจากเชียงใหม่นะ เอฟ ซี เราพี่น้องเราใครสนใจมาคุยกันนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าราคาจะเท่าไหร่อะไรแบบไหนทะเบียนไม่ขาดขับจากเชียงใหม่ถือว่าเครื่องสุดยอดมากนะนี่นะอ่ะเดี๋ยวผมพาดูรถป๋าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูรถสักแป๊บนะครับอ่ะเดี๋ยวขอดูรถอ่าตาม
ได้ครับ แอร์คอมใหม่หมด
อ่าทำไมตามสบายป๋าบอกนะครับอ่ะมาดูครับ อ่าภายในในลักษณะนี้นะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ
แอร์คอมใหม่เปลี่ยนใหม่
นี่ เปลี่ยนคอมแอร์ใหม่ ภายในโอ้
เย็น
โอ้ถือว่าสวยนะสำหรับรถป๋าเนาะแกบอกว่าไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เนี่ยมันใช้งานมันจอดนานนะฮะ เนี่ยใครชอบลักษณะนี้ที่สำคัญเป็นโฟนะครับ นี่อ่าตอนผมเป็นเด็กเขาบอกว่าขับรถรุ่นล้อติดหลังเท่มากเขาบอกอย่างนี้นะ รุ่นล้อติดหลังเนี่ยมันจะเท่มากเลยนะครับ นี่นี่นี่ดูดูเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะฮะป๋าเราเปิดเปิดประตูเปิดอะไรให้ดูหมดเลยนี่ครับดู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  ดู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 ครับ นี่ครับ ภายในลักษณะนี้นะขับมาถึงขับจากเชียงใหม่มานี่ไม่ธรรมดานะผมบอกเลย นี่ครับเป็นโฟครับ มีบ้านผมเอิ้นเกียร์น้อยมีเกียร์ใหญ่เกียร์น้อย <laughs> อ่ะมาดูเครื่องครับ
แอร์เย็นคอมใหม่
แอร์เย็นใช่ไหมครับป๋า
คอมใหม่ประหยัดน้ำมัน
นี่ครับเครื่อง Isuzu
สุดยอด
เก้าสิบ เอช พี ประหยัดสุดยอดตัวนี้พวงมาลัย power เรียบร้อย ส่วนคันนี้ครับ นี่ครับป๋าเขาจะเทิร์นคันนี้ขับกลับเชียงใหม่เหมือนกันนะฮะเนี่ยรถอยู่กับผมคันนี้ ผมปิดให้ป๋าเข้าไปในราคา พร้อมตีเทิร์นนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ป๋าเออผมตั้งผมตั้ง ผมตั้งของผมไว้ราคา เก้าหมื่นห้าพัน นะครับก็เลยต่อรองไปก็เหลือ แปดหมื่นห้าพัน บาทป๋าก็ได้เพิ่มผมแค่นิดเดียวเพิ่มผมไม่กี่บาทนะครับ ก็เหมือนกับแลกรถกันแหละและคันนั้นผมก็จะตั้งราคาขายเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเพิ่มผมไม่กี่บาทนะที่ป๋าเพิ่มผมอ่ะเนี่ยดูนี่ดูดูดู นะครับคันนี้ก็จะขับกลับเชียงใหม่นะเนี่ยนะ ส่วนคันนี้ก็จะอยู่กับผมครับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราคนไหนชอบรถลักษณะอย่างเงี้ยครับลักษณะเป็นรถ adventure นะครับ โฟร์ wheel นะครับ Station Wagon นะครับตัวนี้ อ่ะดูครับดูรอบๆแบบนี้ค่อนข้างที่จะดูดีค่อนข้างที่จะสวยนะ ใครชอบ โฟร์ wheel สายลุยแต่ว่าเอ่อ กิฟ ตัวเพลาหน้าลูกปืนมันแตกใช่ไหมป๋า ตอนนี้ระบบโฟ
มันมันมันดีแต่ถอดเขาออกถอดเอาไปขาย
ระบบ ถอดออกอ๋อ
ไอ้ไอ้นั่นไปขายไอ้ เจ้าของเดิม
อ๋อเจ้าของเดิมเขาถอด
ถอดก่อนแล้วเอาไปขายแล้ว
อ๋อ
แล้ว
แต่ว่าเกียร์ยังเป็นเกียร์โฟอยู่ไหมเนี่ย
พออยู่
อ๋อยังเป็นเกียร์โฟอยู่อ่าโอเคครับนี่ตามนี้นะ แต่แต่งเติมนิดหน่อย แต่งเติมนิดหน่อยครับไม่ต้องห่วงใช้งานได้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งรถป๋าเขาก่อนเพราะว่าป๋าจะเดินทางกลับเชียงกลับเชียงใหม่เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครั้งหนึ่งครับ อ่ะผมให้ช่างทอนไปลองมาเมื่อกี้ครับ มาต่อจากที่ เอฟ ซี เราขับรถกลับไปแล้วนะ ช่างทอนเปิดแอร์ไหมเนี่ย เป็นยังไงโอ้แอร์เย็นว่ะ
ใจเย็น
ป๊าดแอร์เย็นจ้อยเลย แล่นดีไหมวะ
เล่นดี
อ๋อผมให้ช่างทอง แอร์เทปฟิล์มเหมือนในที่เขาบอกมาเนี่ย
ถูกต้องครับ
แอร์เทปฟิล์มครับช่างทองโอ้แอร์เย็นมากเย็นมาก มาครับ มานี่คือภายในนะครับ เดี๋ยวตัดคอนเทนต์ลง ตัดคอนเทนต์ลงวันนี้แหละ พอจะถอยเข้านี่ใช่ไหม
ครับ
เอาบังเอาเพลาข้างออก เอาดูครับถอยถอยถอย ผมคิดว่าเก่งนะไม่เก่งจริงขับขับมาจากเชียงใหม่ไม่ได้นะ ขับมาจากเชียงใหม่นี่เนี่ยเอาเพลาข้างตัวนี้ออกบัง เดี๋ยวถอยแล้วเอาเพลาข้างเก็บสายเก็บอะไรก่อนเดี๋ยวให้ช่างทอนเข้าไปเก็บในนี้ เสียงอะไร อ๋อกันชนนี่มันสั่น ผมว่า adventure เป็นลักษณะ adventure station wagon เห็นไหมครับเขียนอยู่ข้างนี้ผมอ่านตามข้างนี้แหละ ก็ตำหนิครับตำหนิมีสีล็อกล่อนตรงนี้นะ สีล็อกล่อนตรงนี้แล้วก็ หลังคา นะฮะหลังคามีบวมหน่อยนะครับ นี่หลังคามีบวมนะฮะ แต่ที่สำคัญมันราคาไม่แพงอ่ะโฟร์วิวด้วยคันนี้ เครื่องดีมาก ต้องดีมาก <laughs> อ่ะถอยเข้าไป โอ้ระบบโช้ค สุดยอด โอ้สุดๆอยู่นะคันนี้นะบอกให้ก่อน สุดๆอยู่นะคันนี้ อ่าชวบ จะเอาอยู่นะ ใครกำลังหาอยู่ทักมาทักมาทักมานะครับ คันนี้อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดราคานะฮะอ่ะก่อนที่จะเปิดราคาเรามาดูเครื่องกัน เครื่องจะมีไอระบายไหม บางไปตามมีไอระบายป่ะเครื่องอ่ะ
คิดว่ามันจะมี
อ่ะ
มันเป็นอย่างนี้ทุกตัวเลย
ดึงเข็มวัดดูเลยดิ ถึงจะมีไอระบายก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้ยคลิปเลย เครื่องดีมากนะ เครื่องดีครับอาทอนเกียร์เป็นไหน ช่างทอนมองว่าโอ้โฟแหมโฟแหม ชอบยางแล้วครับช่างทอนครับ
โอ้
โฟด้วย ก็อย่างที่บอกนะ อ่ะพอแล้วดับเครื่องซะ อย่างที่บอกนะครับกันคันนี้นะครับหนึ่งนะครับขับมาจากจังหวัดเชียงใหม่เลย ขับมาจากเชียงใหม่มาเทิร์นรถดีแม็กผมคันนั้นไปนะครับสองนะฮะเป็น โฟร์ wheel นะฮะสามแอร์เย็นองค์ประกอบค่อนข้างที่จะเต็มนะครับสภาพรถก็ตามสภาพเพราะว่าราคามันไม่แพงอยู่แล้วราคาผมจะขายถูกๆราคาผมจะขายแค่ เท่าไหร่ดีวะ เปิดเท่าไหร่ดีช่างทอน แปดหมื่นเก้าเอาเอาราคานี้แหละบัง เอาแปดหมื่นเก้าพันบาทพอ เอามาครับ แปดหมื่นเก้าพันบาทครั้งที่หนึ่ง แปดหมื่นเก้าพันบาทครั้งที่สองแปดหมื่นเก้าพันบาทครั้งที่สาม ช่างทอนยิ้มยิ้มแบบกรุบกริมนะครับแปดหมื่นเก้า ก็ไม่รู้จะขายแพงไปทำไมอ่ะ เนาะบัง เพราะว่าพวกเรามัน ช่องวุฒิชัยของถูกอยู่แล้วอ่ะ ไม่รู้จะขายแพงไปทำไมขายแค่นี้ขายแปดหมื่นเก้าเนี่ยเอามาดิ มาดูมาดูมาลองเลย ว่าผมขายจริงไหมแล้วก็คำการันตีจากป๋าเขาเมื่อกี้ตอนต้นคลิปอ่ะก็รู้ๆกันอยู่นะ อ่ามามาหาผมดิผมขายจริงไหมเดี๋ยวรู้กันอ่ะแปดหมื่นเก้าอ่ะคันนี้นะฮะ ป้ายทะเบียนขอไข่กอไก่ห้าพันหนึ่งเชียงใหม่นะฮะเอกสารชุดโอนเรียบร้อยอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะฮะ ก็สำหรับลูกค้าทั่วประเทศนะฮะ นั่งรถมาขับกลับได้เลยขนาดเชียงใหม่ก็ขับมาแล้วล่ะ จากนี่ไปเชียงใหม่ประมาณกี่โลช่างทอน พันไหม พันเอ็ดพันสองไหม ประมาณพันเอ็ดพันสองร้อยโลอ่ะ จากนี่ไปเชียงใหม่อ้าวนี่ครับ พอดีผมประมูลเอ่อ จี ที โอ ล็อตนี้มานะครับก็นี่น้องชายเป็นพ่อค้านะครับอ่าเดินทางปลอดภัยเด้อ ไปเต็มลำครับ จี ที โอ ไปแล้วครับ เนี่ยเขาซื้อลักษณะซากไปถอดอะไรประกอบ ก็คือ จี ที โอ ชุดนี้เข้ามาผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาลง ผมไม่ได้ถ่าย ผมไม่ได้ถ่ายทำคอนเทนต์ลงอ่ะเพราะว่ามันก็อย่างว่าเนาะมันเป็นรถซากเป็นส่วนมากไม่ได้ทำติดเดี๋ยว เอฟ ซี เราพี่น้องเราจะถามว่าทำไมไม่ทำติดขายมั่งผมก็เลยไม่มีเวลาที่จะทำผมก็เลยขายยกซากให้น้องเขาไปเขาเหมาไปหมดทั้งหมดสิบกว่าคันนะครับเขาเอาไปหมดเลยนะฮะ คันนี้นะฮะ แปดหมื่นเก้าพัน บาทมาทักมาหาผม ขายราคานี้แหละ เอาราคานี้พอ เพราะว่ามันก็เหลือติดทุนตัวนั้นมาอยู่ตัวนี้นะฮะอ้าวโอเค เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ชื่อนี้มีแต่คำว่าถูกอยู่แล้ว <laughs> ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมที่เข้ามาติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาแล้วกดแชร์ กดหัวใจกดติดตามให้กัน ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ